เป็นจะมากายืนพอดรักกันอยู่ข้างแม่น้ำโขง จะได้จะมายืนพอดรักกันอยู่ข้างแม่น้ำโขงโอ้ยอีพูดแม่น้ำโขงเลย มึงเดี๋ยวเราไปด้วยพูด
พูดแม่น้ำโขงอยู่ข้างล่าง
ไหน นี่ละนี่หัวย่องยองนี่พูดแม่น้ำโขงแล้วลูกนะ
บ่บ่บ่ยังไงนะ
มาลูก
โอ้ยไป กูยืนอยู่ซื่อๆเขาก็มากอดกูเพราะความสวย เจ้าของมาจันจักโซจักหยังโอ้ พูดเลยนะ
พูดแม่น้ำโขง
โอ้โห พูด กลับมา
โอ้ยเห็นแม่แล้วก็ได้
กลับมา
ไปเล่นน้ำปะ
มาลูกปะ
แม่แม่เป็นพูด
ลูก ลูกไปเห็นตะวันบอก
อืม
นี่ตะวันกำลังขึ้นเลยเด้พระอาทิตย์ได้ลูกเด้
ตะวันนะ
ลูกพี่จังสัน
เห็นแต่อาทิตย์ตอนนี้
ตะวันเด้ลูกคุณลูกไปเห็นตะวันบอก
หยอกหลานหยอกหลานหมาหน่อยหมาหน่อยเอ้ย
อีหมา
หยอกหลาน
น่ารักหลาน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตัน
เริ่มแล้วเริ่มงงแล้วกูทีเดียวก็ไปก่อนแล้ว
ตะวัน
หลายคนแล้ว
ตอนนี้แม่ไม่เห็นตะวันที่ไม่เห็นแต่อาทิตย์
ไม่บอกฟ้าก่อน บอกฟ้าสิลงไหนมึงบอกว่า
ป้าพอพาไปดูขุดแม่น้ำโขง
ได้ละพูดแม่น้ำโขง
อีเบียวเบียว
พี่แพ้วลงไปหุ่นดูพี่แม่กันนั่นน่ะ ไปเบิ่งพาพาลูกไป
แล้วลูกเจ้าตีลังกาลงมาเลยจ้ะ
เอาให้แม่เขาอุ้ม เจ้าของเองมาอุ้มอย่างเก่งเก่งกลางแกง
นะคะ
หูยมึงเห็นกูบอกแล้วจะมึงเห็นอะไรจังจี
เฮ็ดอะไรขึ้นมาได้กับวันเลย
มึงเคยเห็นแม่งงองแงงบ่แม่งงองแงงสุมันถือกันไส้ไอเบียดแจ๊กงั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 กแม่อสมอไปปล่อยน่ะนั่นแหละ
อยากเล่นน้ำบ่
นี่เองสิล่ะ
อยากเล่นน้ำบ่
มาบ่ได้ห้าฮอนท่านได้ฮอน แต่ลองพูดยังไง ก็เป็นคุยดี อุ้ย อุ้ยสเปรย์ไหมแต่ของยี่ห้อยังไง
พอดีเด้
อีแห่มึงคนกุจียังเป็นตะเบิงกหัวมึงก่อน
กินบ่ได้คันนอนเล่นสา
เอาไม่ได้ขันน็อตจะไหนลูกเป็นหุ่นยนต์ถึงจะได้ขันน็อต
อยากขี่เรือโดยอัตโนมัติบ่
ไม่ได้อัตโนมัติมาให้ได้ยังที่ไหนมัดมันไม่เสีย
นั่นของเราเนาะ
เนาะมันขึ้นยากแล้วจะฟังไปก่อนเครียดแล้ว
ไปครับไปครับ ไปใส่ครับ
จะได้ศึกษามาอยู่น้ำข้นจังสี ได้ถามไปลูกเดี๋ยวจะมาอยู่น้ำข้นจังสีโตมาลูกหลานโตมาใหญ่มาลูกหลานจะอยู่ในสังคมแบบนี้บ่ได้เด้ลูก
จ้า
นี่ไง
ตังครับ
มึงบอกได้กูมึงเฮ็ดตาดีมึงบ่ต้องเฮ็ดตาหวานใช่กู
หุบปากได้ก็ดี
โอ้โหอีมารีแก้วนี่
เห็นว่าเอกว่า
หนาคือพ่อกับแม่กับลูกเนาะ
ไป
นี่เด้
เอาเอา
พ่อแม่ลูกหยอกกัน
นี่ใส่ไหมโอ้ยอุ้ยอุ้ยไปยังจริงเลยเออเออเออ สอนหลานโอ้ยเรามึงยังบอกเคียงนี่จะการยกรถหลาน
เฮ้ย
ล้างวางปากกู
อยากกินอยู่ที่กล้วยน่ะ
พี่เจมส์เซลฟี่กัน หมา ไว้
งงแล้ว
ที่นั่งอยู่ปกติก็ได้
ส่งยี่แต่
อีโต้งย่างไปพุ่น
ผู้ไรสิมาถามมาอีส่งตอนนี้เห็นบอกเขาถ่ายคลิปอยู่ดี ผู้ไรอย่างเอาไป เอาไปไปหาพ่อไป
โอ้โห แค่นี้หลายผัวเนาะ มันมาเกียมกับพ่อพูดงานมากกับพ่อ
นี่เด็กอะไรกับพ่อเนี่ย
เฮ้ยดูอีกะลี
ยี่เซก็ยี่โต่งยี่เซก็
ย่างไปพุ่นละ
ครึ่ง
เออมันย่างไปพุ่น พุ่นละ
ครับครับ
นั่นเห็นบ่ จะเบิ่งดูมึงมึงมันขวดหนามันดู
ไปใส่ครับ
โอ้
ใครล่ะ
พูดเลยนะ
ไอ้แม็ก ก็ใส่สู้เสียบอีกจะเป็น
น้ำไหลดีอยู่แล้วผู้ใดว่าวัดนี้น้ำบ่ไหล คุณเมย์ไหลอยู่เบิดคืน
คุณละแม่ละ
ไปแล้วคุณ
แม่ละ
บ๊ายบาย ไปห้าออกรถก่อนแล้วเลย
บายบายครับบายบายกันบ๊ายบาย
แต่จะหยอกร้านล้างกันยังไงส่วนสีไปจะของจริงไม่ลูกไปของจะของจะยังเสียอื้อ
บ๊ายบายป่าฟิล์มนะ
ป้าเลยเถอะ
ใหญ่นะมัน
ลุงฟิล์ม
ไว้ลุงเลยเถอะ
โอ้ย
ถ้ากังฟูไปสี่จุดเกิดเหตุก่อน
พ่อมาอยากจะอุ้มเหมือนน้อง
ว้าย เนี่ยเอ้ยให้เอาละ
มึงระวังเด้อ มึงระวังรีเพล
อย่ามาแต่งนั่นนี่
กูบ่ได้แต่งค่ะคันมึงตีรักกันเนาะให้มึงเสียได้จังสี่บ่
ฉันไม่ทำให้น้องเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้โหแต่แต่มึงเว้าตามึงก็กระนุกอยู่สิโย แต่ว่าตามึงก็ว่า ถือกันกับขี้เสียงอยู่ ก็ถือกันแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาถือกันกับใครแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าต้องตัดคลิปพอต่อไปอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น ขอชี้ห้องข้อมัน